สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้ก็มารีวิว Power Amp MOSFET นะครับ เป็น ประดิษฐ์นะครับรุ่น 6,000A นะครับ 6,000A ก็จะมีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ รุ่นใหม่ก็จะเป็นหน้าทองมันก็จะเป็นแยกเป็น3ส่วนแบบนี้นะครับ หน้าทองจะแยกเป็น 3 ส่วน นะครับ ในส่วนของรุ่นใหม่นะครับ ที่รุ่นใหม่กว่าตัวนี้นะ หน้าแผ่นทองด้านหน้าเครื่องนะครับ มันจะเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับ ไฟ VU มันจะอยู่ตรงกลางเนาะ ตัวนี้เป็น Power Amp MOSFET แล้วก็เป็น Power Amp Mono นะ Power Amp Mono ก็คือมีชุดขยายชุดเดียวนะครับ ถ้าเป็น Power Stereo มันจะมีชุดขยายทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนี้จะมีข้างเดียวนั่นเองนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะชอบใช้กันก็คือ แท่นโมโนนะ สมัยก่อนเขาจะชอบใช้แท่นโมโนมาก เพราะใช้งานง่าย สมมติว่าขับเบสเขาจะใช้2แท่น แท่นหนึ่งขับฝั่งซ้าย แท่นหนึ่งขับฝั่งขวาอย่างเงี้ยนะครับ ในส่วนของหน้าทองตัวนี้ก็ในรุ่นเก่าก็จะเป็น MOSFET นะ MOSFET จานบินแบบเบอร์หนานะครับ เบอร์ K176 นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ใหญ่ นะครับของ MOSFET นะครับ ถ้าท่านไหนที่ไปซื้อหน้าทองที่มันเป็นรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่าถ้าเป็นเฟสพวก BUZ พวกอะไรก็แสดงว่าเขาเปลี่ยน MOSFET มาแล้วนะครับ เปลี่ยน MOSFET มาแล้วนั่นเองนะครับผม นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่า รุ่นไฟวนนะเขาจะชอบพูดกันนะ ผมก็ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับ รุ่นไฟวน MOSFET ก็จะประมาณ 6 คู่นะฮะ6คู่นะครับ ก็ขับเบสได้3ดอกได้สบาย หรือถ้าท่านขับโครงปั๊มก็4ดอกผมว่าสบายแน่นอนนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับหม้อแปลงเราจะสังเกตว่ามันมี2ลูกนะครับ อีกลูกหนึ่งมันจะเป็นลูกเล็กๆอ่ะส่วนมากมันจะเป็นไฟย่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่จริงๆเขาจะเป็นไฟหลักเขาจะชอบแยกกันเขาจะไม่ใช้ร่วมกันนะครับเนี่ย MOSFET นะ เวลาซื้อมือสองก็ต้องดู MOSFET ด้วยนะครับว่า สวยไหมนะครับ ถ้านะครับ MOSFET ดำๆราคาก็จะตกไปหน่อย แต่ถ้า MOSFET ใสกิ้งๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็ราคาก็จะสูงขึ้นมานะครับ ในส่วนของด้านหลังเครื่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีสัญญาณเข้าเอาออกนะครับ เพราะมันเป็นเครื่องโมโนเนาะนะครับ มันก็มี แจ็คนะครับ ฝั่งเข้าแล้วก็ฝั่งออกแค่นั้นเองนะครับ เป็นขั้วดำแดง ดูข้างหลังจะมีขั้วดำแดง2ขั้วเหมือนสเตอร์นะฮะ แต่ไม่ใช่สเตอร์นะครับ เป็น Power Amp Mono นะครับสำหรับท่านไหนที่ซื้อเวลาซื้อต้องซื้อไป2เครื่องนะครับ มันจะได้เป็นอีกเครื่องหนึ่งเป็นฝั่งซ้ายเครื่องหนึ่งเป็นฝั่งขวานะครับ นะครับ ในส่วนของรุ่นใหม่ก็จะเป็นข้างในก็เหมือนกันนี่แหละนะครับ แต่จะต่างที่ MOSFET รุ่นใหม่ก็จะเป็น 10N 10P อะไรประมาณนี้นะครับนะหรือบางรุ่นก็อาจจะเป็น BUZ เนาะนะครับผมนะถ้าเป็นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ก็จะหน้าตาแบบนี้ครับผมนะครับเป็นแผ่นทองแผ่นเดียวกันเลยนะครับ แผ่นเพจหน้าทองก็จะเป็นแบบแผ่นเดียวกันเลย ด้านในก็ไม่แตกต่างกันนะครับ แตกต่างแค่ MOSFET แค่นั้นเองคาปา4ลูกนะครับ ก็ประมาณเดียวกันนะครับ ไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับคาปาเนาะนะครับ ในส่วนของ ความแรงความคงทนก็ใช้งานทนอึดนะแต่จะหายากนิดนึงนะครับก็เลยนำมาฝากทำเป็นคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมรับฟังกันนะครับ